เป็นเวลาหลายพันปีที่มนุษยชาติเติบโตขึ้นจากความสัมพันธ์กับการเกษตร แม้จะมีความก้าวหน้าและวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง อุตสาหกรรมการเกษตรยังคงเผชิญกับความท้าทายมากมาย ในปัจจุบันเราหันไปหานวัตกรรมทางเทคโนโลยีเพื่อหาคำตอบสำหรับคำถามที่เราถามในแปลงเพาะปลูก เราพบคำตอบจากท้องฟ้า โดรนเพื่อการเกษตรกำลังทลายขอบเขต ผลักดันการปฏิวัติวิธีการปลูกพืชผล ด้วยการสร้างพื้นที่ใหม่ในรูปแบบ3มิติ เราสามารถทำงานได้แม้ในภูมิประเทศที่ทรหดที่สุด โดยเพิ่มความท้าทายของเราที่สามารถทำได้คือการปกป้องจากโรคและแมลงศัตรูพืช ด้วยการสแกนจากด้านบนด้วยเซ็นเซอร์พิเศษเราจึงมองเห็นได้ชัดเจนถึงสิ่งที่มองไม่เห็น ด้วยการฉีดพ่นด้วยความแม่นยำและใส่ใจ เราจะได้ผลในการเจริญเติบโตมากขึ้น เราหวังว่าจะฟื้นฟูอุตสาหกรรมเพื่อสร้างอนาคตสำหรับคนรุ่นใหม่ต่อไป ในการปรับปรุงชีวิตของชาวเกษตรกรทั่วโลก เราเชื่อว่าการทำงานสม่ำเสมอจะได้ผลดี นั่นคือเหตุผลที่แปลงเกษตร สวนผลไม้บนเนินเขา จะกลายเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ นักบินนับหมื่นในแต่ละเที่ยวบินช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ ลดการปล่อยมลพิษ และป้องกันของเสียจากสารเคมีทางการเกษตร เพื่อช่วยปลูกฝังการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน ที่ DJI Farm เราทุ่มเทเพื่อปรับปรุงผลผลิตทางการเกษตร พร้อมทั้งปกป้องแผ่นดินบนโลกของเราเพื่อการเติบโตที่ดีขึ้น ชีวิตที่ดีขึ้น